นี่เราจะไปบ้านร้างสุดเฮี้ยนกันใช่ไหมน้องไม้
ใช่ โอ้ยกูขี้เกียจ
โอเค ไปกันนำนะครับทีมงาน <laughs> ไม่มีนะไม่มีนะที่เหมือนตอนนั้นนะโอเคโอเคนี่แหละครับบ้านที่เราจะไปเนี่ยอยู่ตรงนี้ครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะไปให้ดูนะครับก่อนแรกผมจะให้ดูแถวๆนี้ก่อนเห็นได้ว่ามันเก่ามากเขามีถังสีแล้วครับมีไม้กวาดแล้วก็อะไรดำๆไม่รู้เราจะไปดูกันใช่ไหมใช่ไหมน้องไงยิ้มหน่อยดิโอ้ยเฉียจะตกไปกันดีกว่าพี่นะโอเคตอนนี้เราออกมาด้านนอกแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูตรงเฮ้ยเจอหมาคนไอหมาโง่
มาเพื่อมาตัว
เดี๋ยวเราไปกันดีกว่า
บอกว่าให้ก่อนบอกว่า
ทำไมอ่ะวายทุกคนบ้านเขามีคนอยู่แล้วตรงนี้ก็สุดอุ้ยเสียงอะไรวะเฮ้ยเชี่ยเชี่ย